สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวครับ วันนี้เราจะมารีวิวมีดหั่นหยักนะครับ หั่นผลไม้ก็ได้ หั่นเฉาก๊วยก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถตัดแบ่งได้นะครับ เป็นพวกของอุปกรณ์เบเกอรี่นะครับ ตัดแป้งตัดอะไรได้หมดนะครับ ตัวทำจากสแตนเลสนะครับ ด้ามจับทำจากพลาสติกนะครับ แล้วก็สแตนเลสนี้ก็จะมีด้านข้างนี้นะครับ จะมีรูนะครับ เอาไว้สำหรับขูดเป็นฝอยนะครับ ขูดให้เป็นฝอยเป็นเส้นนะครับ เราจะมาดูขนาดกันนะครับว่าขนาดอยู่เท่าไหร่ ความกว้างนะครับ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่จุดสาม เซนนะครับ ความกว้างของเอ่อตัวพลาสติกนะครับ อยู่ประมาณ สอง เซนนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า เซน ความยาวพลาสติกนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนะครับ ใบมีดค่อนข้างคมเป็นสแตนเลสนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาสินค้าตัวนี้อยู่นะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูในร้านได้นะครับ หรือว่ากดติดตามเพื่อที่จะได้ดูคลิปต่างๆจากทางร้านนะครับ ครับผมวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ